สนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก นอกจากจะเป็นหมอลำซิ่งตัวพ่อแล้ว ล่าสุดศรีจันทร์ วีสีก็ขึ้นแท่นพ่อครู เปิดรับลูกศิษย์ลูกหามาเรียนร้องเรียนลำกับตัวเองด้วยค่ะ
อ่าตอนนี้ก่อนหน้านี้บ่ทันได้เปิดรับ ก็ช่วงพักหลังๆมานี่ก็มีเวลาบ้าง แล้วก็ได้เปิดมีโอกาสได้สอนเรื่องสอนเรื่องกลอนลำเพราะว่าผมเคยเรียนลำกลอนซิ่งมานะครับมีพื้นฐานเรื่องลำกลอนซิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเปิดเป็นคอร์สสอนให้ ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่สนใจ
อ่ะฮะ
คนรุ่นใหม่ที่สนใจที่อยากจะเป็น หมอลำกลอนซิ่ง
ค่ะ
นะครับก็สามารถติดต่อ ผมศรีจันทร์ได้เขาไปเรียนได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า นะครับติดต่อสอบถามก่อนก็ได้นะครับว่ามีขั้น
มีค่าใช้จ่ายไหมพี่
มีมีครับมีมีก็เป็นค่ายกครู
ค่ะตอนนี้มีศิลปเอ่อมีลูกศิษย์กี่คนแล้วที่มาสมัครเรียน
ตอนนี้ก็นับสิบแล้วครับเป็นสิบแล้วเป็นสิบเพิ่งเปิดไป ปีสองปีนี่เองครับ
ค่ะ
ครับ
เขาได้รับการตอบรับดี
ก็ตอบรับดีลูกศิษย์คนรุ่นใหม่ก็ทยอยเข้ามาฝากเป็นลูกศิษย์ มาขึ้นครูเป็นลูกศิษย์
ค่ะ
นะครับ
มีมีใครที่แบบเป็นลูกศิษย์เราแล้วออกไปมีผลงานอะไรบ้างไหม
ก็ตอนนี้ก็มีหลายคนแล้วที่ที่สามารถรับงานแสดง ตามตามหมู่บ้านตามตามตามบ้านนอกเราทั่ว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 ไปงานเจ้าภาพ
ค่ะ
ก็มีหลายคนแล้ว
ค่ะตอนแรกที่เราคิดจะเปิดรับเนี่ยเพราะอะไรหรือมีคนมาขอเรียนหรือว่ายังไง
คือก่อนหน้านั้นก็มีคนมาขอเรียนแต่เรา
ค่ะ
หนึ่งเราไม่ค่อยมีเวลาในช่วงนั้นงานเยอะ สองเหมือนวัยวุฒิเรายังไม่ไม่ยังไม่เดินทางมาถึงที่ที่จะรับลูกศิษย์
ค่ะ
แต่พอช่วงเวลาหนึ่งเวลามันผ่านไปก็มีก็มีคนถามเข้ามาเยอะ
ค่ะ
เราก็เลยอ่ะ งั้นก็เปิดรับ ลูกศิษย์เลยแล้วกันจะได้ช่วย ถ่ายทอดวิชาความรู้ได้ให้คนรุ่นใหม่ได้สืบสานต่อ
แล้วแล้วพี่แล้วพี่ศรีจันทร์รู้สึกยังไงบ้างที่แบบคนรุ่นใหม่แบบสนใจอยากจะเรียนหมอลำ
ก็ดีเลยครับรู้สึกดีแล้วก็ยินดีสนับสนุนเพราะว่าคนรุ่นใหม่ที่ชอบในเสียงเพลงเสียงลำก็เยอะทุกคนก็ก็จะมี หมอลำมีศิลปินใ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 จของตัวเอง
ค่ะ
นะครับก็คนที่ชื่นชอบในแนวทางของศรีจันทร์ลำเขาก็จะ มุ่งมั่นมาหา นะครับ ก็ดีใจดีใจ
ใครที่อยากเป็นหมอลำซิ่งทางเดียวกับหนุ่มศรีจันทร์แล้วก็ไปสมัครเรียนยกขันห้าฝากตัวเป็นลูกศิษย์บ้านวีสีได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย